สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของวิหารพระมงคลบพิตรนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้ครับไม่ได้พามาเที่ยววัดนะแต่จะพาไปทานน้ำตาลสดครับเป็นน้ำตาลสดที่ขายมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วนะครับคนที่ขายก็คือป้าเด๊ะนะป้าเด๊ะก็ขายมาตั้งแต่สาวๆเลยนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยห้า นะโดยประมาณนะฮะตอนนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ประมาณ หกสิบ ปีแล้วนะครับที่ขายน้ำตาลสดตรงนี้ แล้วผมก็เคยไปเห็นภาพของกรมศิลปากรเนี่ยเป็นภาพของแม่ค้าขายน้ำตาลสดนะ ก็คิดว่าเป็นป้าเด๊ะนะครับแต่ไม่ใช่นะเป็นคนที่ป้าเด๊ะรู้จักนะครับแต่ก็ได้เลิกขายไปแล้วตอนนี้ก็เหลือเพียงป้าเด๊ะกับอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับที่ยังขายอยู่นะเดี๋ยวพาไปชิมครับ ขายมายาวนานนะซึ่งเป็น อาชีพเก่าแก่ ประจำพระวิหารเลยฮะ
จ้ะน้ำตาลสด
ขายน้ำตาลสดเหรอครับ
จ้ะ
นี่
ตาลโตนดเลยลูก
น้ำตาลโตนด
ป้าเด๊ะด้วยเหรอคะ
ครับครับ
อ๋อ
ป้าเด๊ะขายมานานยังครับป้าเด๊ะ
โอ้ย หกสิบสี่ปีแล้วลูก
เหรอครับตั้งแต่สาวๆเลยนะฮะ
ตั้งแต่แก้วละสิบตังค์ค่ะ
ขายอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับป้า
ทั่วเลยตลอดหมดเลยลูก
อ๋อ
ตลอดหมด
ไปได้ยิ้มหวานๆนะครับ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวส่งรูปให้ตั้มถ่ายภาพนิ่ง
จำ
อืม
ไว้ให้
แต่ถ้าเกิดว่ามาตรงนี้ก็อาจจะเจอนะ
จะเจอลูกเจอทุก
ไม่แต่นี่นอน
จะมีข้างล่างด้วยเพราะป้าเดะอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ไหม
แล้วก็มีข้างบนอุ้ยหนูรู้จักป้า
อืม
รู้จักสิ แหมป้าดังจะตาย
แต่เดิมตอนป้าสาวๆเนี่ยก็มีคนขายเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับน้ำตาลสด
มีเยอะ เป็นสิบเลยลูกเป็นสิบเจ้าเลย
โจถือแก้วแป๊บหนึ่งพี่ถ่ายรูปให้
อ๋อตอนนี้เหลือป้าคนเดียว
จ้ะ เหลือ
ถือถือแบบว่าเป็น
อ๋อ
เหลือป้าอีกคนอยู่ทางโน้นลูก
เป็นเงาป้านะ
ครับ
อยู่ทางโน้น
อืม
นั่นแหละ
อันนี้เป็นใครก็ไม่รู้
นี่คือนี่เป็นภาพเก่านะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รูปป้าเด๊ะนะ
ไหนขอชม ลูกป้าไม่มีลูก
คือให้ดูนะครับรูปนี้เป็นรูปเก่านะครับกรมศิลปากร
ป้า ลูกเก่าใช่ใช่
ให้รู้นะครับว่าอาชีพเนี้ยขายน้ำตาลสดนะสมัยก่อนก็มีขายเยอะนะ
เยอะเป็นสิบเจ้าเลยลูก
นี่นะ อ่าเป็นสิบเจ้าเลยนะครับนี่
ตายไปมั่งแก่ไปมั่ง
ตัวอย่างแต่ไม่ใช่รูปป้าป้าเด๊ะนะแต่ไม่ใช่รูปป้าเด๊ะนะครับรู้จักกันแต่เลิกขายไปแล้วนะครับคนนี้
เขาเลิกขายแล้วเลิกขายกันไปหมดแล้วมีป้าคนเดียวอ่ะ
ครับ ครับครับ
ขอป้าเดะดูหน่อย
นี่ครับ พอรู้จักไหมครับ
อ๋อรู้จักต้นอยู่แถวบ้านป้า
ครับ
จ้ะ
ใครนะฮะ
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ต้นตอนนี้เขาก็ ไม่ได้ขายแล้วลูก
ถ่ายแล้วเสร็จแล้ว
จ้ะเขาเลี้ยงหลาน
อืม
เขาเลี้ยงหลานมีป้ามีป้าคนเดียวแหละที่ว่า
อืม
ยังขายอยู่
ป้า ป้าเนี่ยขายตั้งแต่รุ่นเขาป้าขายก่อนเขาด้วยตอนนั้นเขายังเด็กอยู่ เขายังไม่ได้มาขาย
อืม อืม
แต่นี้ก็พอลานั้นเขาโตรุ่นพอลา โตสิบสามสิบสี่สิบห้าเขาก็มาเริ่มขาย
อ๋อแต่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมป้าคนนี้
จะขายที่ ยังมีลูกยังมี
อายุประมาณเท่าไหร่อะหกสิบ
เออหกสิบได้ลูก หกสิบเอ็ดหกสิบสองเนี่ยก็จะอ่อนกับป้า เพราะป้ามันเจ็ดสิบหกแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าตอนก่อนนี่หนทางเดินตรงนี้ มันจะเป็นหนทางเดินหน่อยเดียว แล้วตอนนี้เขาไม่ได้เอาขึ้นเพิ่มอย่างนี้ มันตัดป้าจะขายกันบนกำแพง เพราะป้าลงมาขายที่นี่ไม่ได้
อืม
เพราะเขาห้ามไงล่ะ ตอนก่อนเขาห้าม
อืม
จะขายกันบนกำแพง ยืนขายกันบนกำแพงเลย
อืม
คนก็ไปซื้อได้ แล้วจริงตรงนี้ก็มีทางเข้านิดเดียวอ่ะ มีทางเป็นประตูเข้านิดเดียว นี่แหละต้นเขา
เราชอบฟังแบบว่าอยุธยาโบราณสมัยก่อนว่ามันเป็นยังไงมันต่าง
จะขายกันปากประตูด้วยลูก มันมีสองที่ มีตรงนั้นที่หนึ่ง
เออชอบคุย
แล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่ง
อยากรู้ไงว่า ตอนแรกไม่มีแก้วอะใส่อะไรครับป้า
ไม่มีแก้ว ใส่แก้วตุกกระบุงที่ว่าเป็นโอเลี้ยงน่ะ นั่นน่ะแก้วใหญ่อย่างนั้นนะแก้วละสิบ
อืม
อ๋อ
ตังค์
อืม
ไม่มีหลอดนี่ด้วย แล้วไม่มีไม่มีถุงด้วย
อ๋อ
แล้วมาก็มามีถุง
หก
ก็ขายถุงละห้าสิบตังค์
ใครใส่ถุง
อ๋อ
ถุงละสลึง
ถุงละสลึงถึงห้าสิบตังค์ปีสองพันห้าร้อยอยู่นะ
จ้า นั่นแหละห้าร้อยใช่ใช่เลย
ต้องดูราคาทองสมัยนั้นนะค่าเงินเฟ้อ
ทองบาทละร้อยห้าสี่ร้อยยี่สิบ
อืม
ต้องดูราคาทองเราจะรู้เลย
อืม
เอากินเลยกินคนละแก้วครับจัดมาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่ายให้เลย
เอ้ยพี่ตั้มไม่เป็นไร
เออจะจ่ายให้ไม่เป็นไรพี่เลี้ยงเลี้ยงเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
จ้า
ก็นี่นะครับเป็น อาชีพในตำนานเลยนะ
จ้าเขา
<laughs> ขายมานานนะ
มีคน มีมีคนเนี่ยเป็นผอผบ หนังสือพิมพ์นี่ไงเนี่ยเขามาถามป้าเขายังบอกว่าฝาก
อ่า
เขามีลูกน้องเขาแล้วบอกว่าฝากความคิดถึงไปหาป้าเด๊ะด้วยนะ
อ่า
ให้ ว่าให้ซื้อน้ำตาลป้าเด๊ะด้วย
อ๋อพี่
พูดพูดเหมือนหนูเลยว่าใช่ป้าเด๊ะไหมเนี่ยโอ้ใช่เลยลูก
อืม
อ่ะ
นี่ครับขายมายาวนานหกสิบสี่ปี
หกสิบสี่ปีลูก
ตั้งแต่ประมาณปีสองพันห้าร้อย
เขายังบอกป้าสู้ชีวิตเขาบอกว่า
อืม
แสดงว่าขายมาตั้งแต่วิหารยังไม่ทรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้แหละแต่มุงหลังคา
อืม
มุงหลังคาใหม่ น้ำตาลสด
น้ำตาลสดนะครับ
อ๋ออันนี้มันมุงหลังคาปีห้าร้อย
ใช่
ปีสองพันห้าร้อย
จ้าแล้วก็มาสองมาทำผลที่สอง
อันนอนแล้วก่อน
หาป้ากลับกี่โมงเนี่ยปกติ
ห้าโมง
อ๋อห้าโมง
อร่อยนะครับนี่เจ้าเก่าแก่ของอยุธยาเลยนะครับ
เขาบอกว่า
แสดงว่าตั้งแต่สองพันห้าร้อยหนึ่งนะพี่
ไม่สองพันห้าร้อยถ้วน
ป้าเดะป้าเดะ
ห้าร้อยถ้วน
ยังไงก็ลองมาทานดูนะครับนะเป็นน้ำตาลสดที่ขายที่บริเวณด้านหน้าของวิหารพระมงคลบพิตร นะขายมายาวนานแล้วนะครับประมาณหกสิบปีนะขายตั้งแต่สาวๆอ่ะคือพอดีว่าผมไปดูรูปไง ไปดูรูปเก่าของกรมศิลปากรเนี่ยมีรูปของแม่ค้าขายน้ำตาลสดก็คิดว่าเป็นป้าเด๊ะแต่ไม่ใช่นะฮะแต่เป็นคนที่ป้าเด๊ะรู้จัก นะเพราะว่าตอนนี้เขาก็เลิกขายแล้วเหลือป้าเด๊ะเนี่ย แล้วก็อีกคนนึงนะขายอีกด้านหนึ่ง เหลือแค่ประมาณสองคนนะฮะที่ยังขายน้ำตาลสดอยู่ที่อยุธยาอยู่นะครับ ขายมายาวนานครับกว่าหกสิบปียังไงแวะอุดหนุนนะของป้าเด๊ะครับแก้วละยี่สิบบาทครับ